สวัสดี FC และท่านผู้ชมค่ะ เจอกันกับแอดมินเจซีเช้าวันอังคารที่ 18 พฤศจิกายน พศ 2568 ค่ะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมากะยินดีกับ FC ที่ถูกรางวัลเนาะค่ะ โอ้ย ถูกกันหลายค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมท่านใดที่ยังบ่ถูกเนาะค่ะก็เป็นกำลังใจให้กันค่ะสำหรับเด่นหลักหน่วยงวดที่ผ่านมาแอดมินก็คำนวณได้ 4 กับ 5 เนาะค่ะ คลิปนี้จะมาสรุปเด่นหลักหน่วยเราก็จับคู่ 2 ตัวบนให้ตั้งแต่ต่องวดเลยเด้อค่ะ แต่ว่าอย่าลืมเด้อค่ะท่านผู้ชม ซึ่งหลักหน่วย สูตร 3 สูตรชนนี่เนาะค่ะ งวดที่ออก 898 ก็ถูกค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าแอดมินไปเน้นที่ 7 เน้น 97 มันออก 98 ค่ะงวดนั้นเนาะค่ะ เน้น 91 กับ 97 ออก 98 เพราะว่าสูตรคู่คี่เพิ่นผิดค่ะ มางวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ถูก 4 5 ตรงๆ มาน้ำกันเลยนี่ค่ะ เด่น 4 กับ 5 มาน้ำกัน แต่ว่างวดที่ผ่านมาหลัก 10 เฮาก็ถือว่าเยี่ยมเยี่ยมมากค่ะ หลัก 10 งวดก่อนก็ถืกเด้อค่ะ ได้ 9 เนาะค่ะ ได้ 3 กับ 9 ออก 98 งวดที่ผ่านมาได้ 4 ตัวเดียว ออก 45 เนาะค่ะกะขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัล 45 เนาะค่ะ แอดมินก็ถืกค่ะท่านผู้ชม แต่บ่ได้หลายแอดมินทุนหน่อยค่ะ หลัก 10 งวดที่ผ่านมาค่ะ เนี่ย 2 สูตรชนด้วยสูตรคู่คี่เนาะค่ะคำนวณวงกลมให้เลข 4 ตัวเดียว งวดนี้สำหรับหลัก 10 เนาะค่ะ วันที่ 1 ธันวาแอดมินกะคำนวณให้แล้ว เพื่อว่าท่านผู้ชมท่านใดบ่เห็นคลิปนั่นเนาะค่ะกะดูคลิปนี้ไปเลยก็ได้เนาะค่ะ ทั้งหลัก 10 หลักหน่วยแล้วก็จับคู่ให้
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง แนวทางที่ให้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้โชคดีมีโชคค่ะ
สูตรที่ 1 หลัก 10 คำนวณได้ 4 5 6 7 8 9 สูตรที่ 2 5 6 7 9 0 1 สูตรคู่คี่ได้เลข 6 เป็นเลขคู่เนาะค่ะ 0 2 4 6 8 ชนถึง 3 สูตร เด่นที่เลข 6 เนาะค่ะ เลข 0 กับมี 2 สูตร เลข 4 มี 2 สูตร แล้วก็เลข 8 มี 2 สูตร เฉพาะเป็นเลขคู่เด้อค่ะ เลขคี่ชน 2 สูตร แต่ว่าแอดมินจะบ่มองเนาะค่ะเนี่ย 7 กับ 9 เนี่ย เราก็หาพร้อมเนาะค่ะ ถ้าชน 2 สูตรนี่ก็ชน 5 6 7 9 เนาะค่ะนี่ 2 สูตร มาตัดคู่คี่ก็จะเหลือเลข 6 ตัวเดียว เหลือเลข 6 ตัวเดียวค่ะ เอาเด่นไปที่เลข 6 เนาะค่ะ ก็รอผลล่ะค่ะว่าสูตรเพิ่นจะยังเดินดีเดินต่อบ่เนาะค่ะ ไปดูเนาะค่ะ สูตร เด่นหลักหน่วย 3 สูตร สูตรแรกเนาะค่ะท่านผู้ชม ใช้หลักร้อยบนบวกหลัก10ล่างบวก10ครั้งที่1บวก10ครั้งที่2 10ครั้งที่3คูณ3 8 3 24เนาะค่ะ8 3 24แล้วก็บวกด้วยร้อยครั้งที่4บวก3คงที่บวกไปพร้อมๆกันเลยค่ะท่านผู้ชม1บวก3เป็น4 4บวก4เป็น8 8บวก4เป็น12 2บวก2เป็น4 4บวก3เท่ากับ7นี่ค่ะ7 8 9 9บวก9บวก3เด้อค่ะเนี่ยท่านผู้ชม อันนี้บวก3เนาะค่ะ เป็น12กะบวก1เป็น3บวก1เป็น4เนาะค่ะ สูตรแรกจะคำนวณได้7 8 9 2 3 4ค่ะ ไปดูสูตรที่2เนาะค่ะ ใช้หลักแสนคูณ2ค่ะ4 2 8เนาะค่ะ หลักหมื่นคูณ3 5 3 15หลัก10บนเนาะค่ะเนี่ย แล้วก็หลักหน่วยล่างร้อยครั้งที่1หน่วยครั้งที่1ร้อยครั้งที่2หน่วยครั้งที่2ร้อยครั้งที่3หน่วยครั้งที่3บวก10ครั้งที่4บวก7คงที่ค่ะ บวกไปพร้อมๆกันค่ะท่านผู้ชม8บวก5เป็น13เนาะค่ะ ใส่แต่หลักหน่วย3มาบวกเลยค่ะ3บวก4เป็น7 7บวก4เป็น11 1บวก6เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก2เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3 3บวก3เป็น6 6บวก9เป็น5 5บวก3เป็น8 8บวก7เป็น15เนาะค่ะเนี่ยใช้แต่หลักหน่วยหาค่ะ5 6 7บวก2ค่ะ เท่ากับ9บวก1เป็น0บวก1เป็น1เนาะค่ะ สูตรที่2ก็จะได้5 6 7 9 0 1ค่ะ ชนกันแล้วเด้เนี่ยค่ะ2สูตรนี่ชนที่เลข7เนาะค่ะ เลข9ก็ชนค่ะท่านผู้ชม2สูตรนี่7 9มาดูสูตรสุดท้ายสูตรที่3ค่ะ หลักแสนเนาะค่ะเลข4 4บวกหลักหน่วยบน4บวก5เท่ากับ9 3 3 6 18ค่ะ9บวก8เป็น17 7บวก2เป็น9 9บวก8เป็น17 7บวก4เป็น11 1บวก2เท่ากับ3 3ลบ2เท่ากับ1ค่ะ1 2 3 4 5 5บวก2เท่ากับ7 สูตรนี้แอดมินปรับใหม่เนาะค่ะ ชนเด่น3สูตรที่เลข7ตัวเดียว 3ก็จะชน1 2 2สูตรค่ะแล้ว9ก็ชน2สูตร แต่ว่าแอดมินขอตัดเลข9ออกค่ะท่านผู้ชม เลข5ก็จะมี2สูตรเนาะค่ะ ถ้าจับไปชนค่ะ เด่นให้เลข7ตัวเดียว ไปดูสูตรคู่คี่เนาะค่ะ สูตรคู่คี่หลักหน่วยงวดที่ผ่านมาก็ถูกแต่ว่างวดก่อนนั่นผิดค่ะท่านผู้ชม ขอให้สูตรเพิ่นเดินดีเดินต่ออีกเนาะค่ะสูตรคู่คี่หลักหน่วยนี่ใช้หลักแสนบวกหลักหน่วยล่างบวก10ครั้งที่1หน่วยครั้งที่1ค่ะ หลักแสนเลข4หน่วยล่างเลข7เนาะค่ะ10ครั้งที่1ออก602หน่วยครั้งที่1เลข2ค่ะ เท่ากับ3เนาะค่ะ11บวก2เป็น13 3เป็นเลขคี่เลขคี่จะมี1 3 5 7 9เนาะค่ะ1 3 5 7 9แอดมินคำนวณอีกใบหนึ่งเนาะค่ะนี่จากสูตร3ตัวเนี่ยสูตรนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมหลักหน่วย เดินมาผิดไปงวดหนึ่งค่ะนี่เพิ่นไปอยู่หลัก10เนาะค่ะนี่เลข9เนี่ยเราก็กลับมา898 145งวดนี้ก็คำนวณได้765แอดมินก็เลยชนเด่นที่เลข7กับเลข5นี่ค่ะเพราะว่ามาชนกับสูตรคู่คี่เนาะค่ะนี่765ชนที่สูตรคู่คี่ก็เน้นไปที่เลข7ค่ะท่านผู้ชม จับคู่เนาะค่ะ จับคู่เลยเพื่อว่าท่านผู้ชมท่านใดอยากไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ค่ะท่านผู้ชม สรุปหลัก10เนาะค่ะ เน้นให้เลข6ตัวเดียวตามสไตล์แอดมินเจซีค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าหลัก10คู่เด้อค่ะ0 2 4 6 8แอดมินเน้นให้เลข6ตัวเดียวหลักหน่วยก็เน้นไปที่เลข7ล้องไปที่เลข5ค่ะ เด่นให้คู่เดียวเนาะค่ะ6 7ค่ะเนี่ยหลัก10หลักหน่วยเราก็จับคู่ตัวนี้เป็นตัวรองค่ะท่านผู้ชมเอามักน้ำแอดมินบอเนาะค่ะคำนวณให้แล้วต้องงวดเด่นให้คู่เดียวค่ะท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมท่านใดชอบเนาะค่ะก็ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ค่ะท่านผู้ชม ถ้าบ่ชอบก็ผ่านดูเพื่อความบันเทิงค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน มีกิจการงานเจริญรุ่งเรือง โชคดีมีโชค สุขภาพแข็งแรง บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง จนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีค่ะ